เคลื่อนไหวแล้วเพื่อนมัธยมหลังกิต Three Man Down ออกมาขอโทษ เรียกได้ว่าเป็นกระแสดราม่าอย่างหนักในโซเชียลสำหรับนักร้องดัง กิต Three Man Down กรณีมีคนขุดคลิปไลฟ์ของเจ้าตัวหลังโดนแซวแบบแกล้งๆแล้วเจ้าตัวตอบทำนองว่า มาเล่นกับตนแบบนี้ต้องรับได้หากจะโดนเล่นกลับ พร้อมทั้งเล่าวีรกรรมในอดีตของตนกับการแกล้งเพื่อนแบบแรงๆทำให้เกินกระแส กระแสวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นอย่างหนักบนโลกออนไลน์จนเจ้าตัวออกมายอมรับผิดและขอโทษเพื่อนร่วมห้องและสำนึกผิดกับสิ่งที่ได้ทำลงไป ได้โพสต์ขอโทษผ่านอินสตาแกรมของเจ้าตัวล่าสุดเพื่อนร่วมชั้นเรียนของกิต Three Man Down ซึ่งเป็นหนึ่งในคนที่ถูกกลั่นแกล้ง ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วเช่นเดียวกันโดยได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่าจากกระแสที่อยู่ในทวิตเตอร์ ในฐานะของคนที่เป็นเพื่อนร่วมห้องของกิตและเป็นหนึ่งในคนที่โดนกิตแกล้งสมัยม.ต้นเมื่อครู่กิตได้ทักมาขอโทษ และสำนึกผิดในสิ่งที่เคยเกิดขึ้น แม้ว่าจะผ่านไป สิบสี่ ปีแล้วอยากบอกแฟนคลับ Three Man Down ทุกคนว่าณตอนนั้นพวกเรายังเด็กการกระทำแต่ละอย่างอาจจะยังไม่ ได้ผ่านการไตร่ตรองถึงผลกระทบอยากขอให้ทุกคนให้โอกาสและติดตามเพลงของกิจที่ทำผลงานด้วยความตั้งใจ ต่อไป